ผมตัวเล็กลอยบานเลยนะครับตัวไซส์ประมาณสามนิ้วเนี่ย ลอยเยอะเลยเนี่ย ตัวใหญ่มันจะอยู่ข้างล่างหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> แต่ตัวเล็กเยอะเลยครับผม เป็นปลาตะเพียนมั่งก็เป็นปลานิลมั่งนะครับ เป็นลูกปลานิลกับเป็นปลาตะเพียน นี่ครับเต็มเลยไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะ นะครับ ตัวเล็กเพียบเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือนะครับจะขึ้นยิงบนเรือ อืมมันน่าจะล่องมามั่งนะ มีร่องอยู่ครับแต่ว่า มองไม่ค่อยชัด ไปไหนแล้ววะ พอขึ้นยางแล้วหายทุกทีเลย มาฝูงหนึ่งนะแต่ว่าตัวใหญ่ไม่เห็นนะ มาหรือ นะครับมาฝูงหนึ่งแต่ตัวไม่ค่อยดี คัดคัดคัดไอเราประเภทชอบคัดอยู่เลย มาฝูงหนึ่ง ตัวนั้นใช้ได้หน่อยแต่ไม่รู้โดนหรือเปล่านะ <laughs> เฮียนิ่งยังเลยวะ เฮ้ยโดนอะไรวะ หน่วงน่วงอยู่ <laughs> หรือว่ากระยาวะทำไมทำไมปลามันไม่ดิ้นเลยเอ้า หลุด เออหลุดไปแล้ว ย้ายดีกว่าครับมันมองไม่ค่อยเห็นครับตรงนี้ยิงยาก รอหาดีกว่าครับ <laughs> มันมองไม่ค่อยเห็นนะมันยิงยาก มันเห็นก็เงาเงาแวบแวบเงาเงาแวบแวบแล้วมันก็ลงหายไป <laughs> ยิงไปสองทีแล้วไม่โดน เห็นเป็นเงาเงาซัดไว้ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนี้โดนแล้วมึง
โดนแล้วโดนแล้ว
นั่นหนูว่ายไปตั้งนั้น โดนแล้วมันต้องโดนมั่งเลยนะ เอ้า
โดนนะตาโดนอยู่ครับ
เออ มันต้องประสบความสำเร็จมั่งเลยนะ <laughs> ดูโอ้ดูดูตัวดูตัวโอ้โห
โอ้ โหแดงเถือกเลยอะ
เฮ้ยกลางกระบาลเป็นไง โอ้ เล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบ นี่ โอ้ โอ้โอ้ เดี๋ยว ไอ้เหี้ยกองปานเว้ย อ้าวไอ้เหี้ยปานยังไงวะเนี่ย แหม
ปลาอยู่ในร่องไม่ใช่น้อยนะตามันร่องออกมา
มันค่อยๆล่องออกมาแต่มันมาลึกจัดเลย กลางกระบาลไปไงล่ะ เฮ้ยรูปนี้ต้องแก๊ปไว้ต้องถ่ายรูปหน่อย <laughs> มาแล้วครับแดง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 นี่ แม่นักไก่เต็มไม้เต็มมือเลยว่ะ
เฮ้ย โอ้โหลงมา
หนุ่มโดนแล้วตัวแดงตัวแดงนี่โดนตัวแดงแล้ว
ครับคุณ
<laughs> โอ้ย
โดนเมียบอกให้พาไปธุระหน่อย
<laughs> โอ้น้ำสนิมมา ปลาไปไหนหมดวะ นี่นะโอ้โหเราขิงแป๊บเดียวเอาไปแล้ว
ตายแล้วตาบอกตายตายตา
ตาลายไปหมดแล้วเฮีย ตัวไม่โต ตัวไม่โตยิงเล่นๆไปก่อนเดี๋ยวยางมันจะยืด
โอ้ไม่โดน โดนครับโดน โดนเจ๋นะจ๊ะ
<laughs> โดนพร้อมกันเลยดิ ของผมตัวไม่โตอ่ะ
โอ้ตัวเล็กเด็ก ตัวเล็กกินแรง
คอกเดียวกันเลยหรือเปล่านะหนุ่มเนี่ย โอ้แต่อ้วนตับเลยว่ะ
อ้วนมากเลย
เออ เนี่ยตัวอ้วนตับเลย
ครับ ใส่แค่นี้ก็พอแล้ว
ตัวอ้วนตับ
เจอละล้างไว้ล้างไว้
โอ้โหนู่นดูดู แม่ คอกเดียวกันคอกเดียวกัน คอกเดียวกัน
อีกข้อเดียวกันด้วยเป็นไงนะไง
<laughs>
โอ้ได้ตายร้ายมากเลยข้อเดียวกัน มาลึกเกิน
โอ้โหหลังให้ ข้างไปนู่นแล้ว เลื้อยเข้าไปข้างในแล้ว
เออ ตามไป ลมมานะครับฝนก็จะมาลมก็มา กำลังจะสูบบุหรี่พอดีเลย เขาจะเป็นตะเพียนนะ แต่ไซส์ดีอยู่นะ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเข้าใต้สะพาน ตะเพียนใหญ่อยู่ครับ เฮ้ยตะเพียนหรือปลาอะไรวะเนี่ย โอ้ตะเพียนโอ้ตะโกก นะครับ ตะโกกตัวเริ่มเลย ไปครับเดี๋ยวเราขยับไปเรื่อยๆ เผื่อทางนู้นมันจะมีตัวเยอะกว่านะครับ ขึ้นไปดูทางนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยล้อกลับมาทางนี้ก็ทำท่าดีอยู่นะครับเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเลาะไปทางนู้นดีกว่านะครับ นี่ครับผลงานของเราวันนี้นะครับ วันนี้ได้สามแต้มก็จริงแต่ว่าไซส์สวยนะครับ ไซส์โบ้นะครับปลานิลตัวใหญ่มากครับตัวนี้ แล้วก็ปลาตะโกกนะครับตะโกกหรือตะเพียนวะเนี่ยตะโกกเนาะเออแล้วก็นี่ครับปลานิล ปลานิลสองนะครับนี่ครับ ไซส์สวยๆครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมคนสองเลสวัสดีครับ